สวัสดีครับนักเรียน เมื่อวานเราพูดกันไปสองเทสสามเทสแล้วนะครับ ก่อนที่จะ เรียนในเรื่องใหม่ของของเทสวันนี้นะครับ ในเรื่องของระบบ ฐานตัวเลขฐานสองนะครับแล้วก็ฐานต่างๆ เรามาสรุปทบทวนอีกนิดนึงในการเรียนเมื่อวานที่ผ่านไปแล้วนะครับเพื่อให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น และให้เธอได้รู้เรื่องดียิ่งขึ้นก็จะสรุปการสอนจากเรื่องเมื่อวานแล้วเอาหลักเกณฑ์ตรงตรงนี้ไปทำเป็นแบบฝึกหัดได้เลยโอเคไหมครับอ่ะตอนนี้หลักเกณฑ์ที่เมื่อวานที่เราพูดกันสรุปอย่างนี้เลยครับ สรุปอย่างนี้เลยครับ สรุปว่าเมื่อวานนั้นในการเขียนตัวเลขโรมันเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและจากตัวเลขฮินดูอาราบิกเขียนเป็นตัวเลขโรอะไรครับโรมัน ถ้าหลักการเขียนตัวเลขโรมันเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกมันจะมีอยู่สามกรณีถูกไหม สามกรณีก็คือหลักการเพิ่มหลักการลดถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นในสามกรณีก็คือหนึ่งหลักการเพิ่ม หลักการเพิ่ม ในในการเขียนเลขโรมันเป็นเลขฮินดูอาราบิกโดยใช้หลักการเพิ่มเนี่ยหลักเกณฑ์เขาบอกว่าไงให้เขียนเรียงจากมากไปหาน้อยถูกไหมครับอ่าสรุปว่าให้เขียนจากมาก จากมากไป น้อย ถูกไหมฮะในการเขียนสัญลักษณ์ของตัวเลขโรมันแต่ จะเขียนได้หรือไม่ได้สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือสัญลักษณ์ของตัวเลขโรมันทั้งหมดกี่ตัวครับ เจ็ดตัว ในเจ็ดตัวนี้จะต้องไปเทียบกับในตัวเลขฮินดูฮาราบิกถูกไหมครับต้องจำในเจ็ดตัวนี้ให้ได้ มีอะไรบ้าง อ่าต้องจำในเจ็ดตัวนี้ให้ได้
ลบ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 ตรงนั้น ใช้ใช้ผ้าลบใช้ผ้าลบ อ๋อโอเค
ตรงนี้เลยนะครับ อ้าวโอเคครับ สรุปว่า ในการเปลี่ยนจากตัวเลขโรมันเป็นตัวเลขฮินดูฮาราบิกมันมีอยู่สามกรณีกรณีที่หนึ่งใช้หลักการเพิ่มหลักการเพิ่มก็คือเขียนจากมากไปหาน้อยถูกไหมครับในระบบของตัวเลขฮินดูฮาราบิกถูกไหมอ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างว่า อ่าอย่างเช่นยกตัวอย่างว่า ถ้าเขียนสัญลักษณ์ของตัวเลขโรมัน V I อย่างนี้เขียนจากสัญลักษณ์มากไปหาสัญลักษณ์น้อยถูกไหมครับซึ่ง V มันมีค่าเป็นห้า I มันมีค่าเป็นหนึ่งก็แสดงว่ามันเข้าหลักเกณฑ์ของการเพิ่มเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าตามเลขฮินดูฮาลา บิกเท่าไหร่ครับ หก ถูกไหม เข้าใจยังอ่าก็คือ ห้าบวกหนึ่งก็เท่ากับหกนั่นคือหลักการเพิ่มถูกไหมครับถ้าอีกกรณีหนึ่ง x แล้วก็ v แล้วก็ i แล้วก็ i ก็แสดงว่าเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าไอ้สัญลักษณ์ตัวเลขโรมันที่เราเขียนเนี่ยเราเขียนจากมากไปหาน้อยหรือเปล่า ถ้ามันเขียนจากมากไปหาน้อยก็แสดงว่ามันอยู่ในหลักการเพิ่มถูกไหมครับแสดงว่า x มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ
สิบ
สิบ v ละครับ
ห้า
ห้า i ละครับ
หนึ่ง
i ตัวนี้ครับ
หนึ่ง
ทั้งหมดมีค่าเป็นเท่าไหร่ในระบบตัวเลขฮินดูอาราบิก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดตอนนี้เข้าใจดีขึ้นหรือยังอ่านั่นคือหลักการเพิ่มอ่ะอีกกรณีหนึ่งก็คือ C L X X อ่า C มากกว่า L ถูกไหม อ่าตัวนี้มันมีค่าเท่ากันเราเขียนซ้ำกันได้ถูกไหมครับ แสดงว่าอยู่ในรูปของหลักการอะไรครับการเพิ่ม C มันมีค่าเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อย L มีค่าเป็นเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบ หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ห้าสิบเท่าไหร่ล่ะ ห้าสิบไอ้นี่คือห้าถูกไหมไอ้นี่คือ L คือเท่าไหร่
ห้าสิบ
L คือห้าสิบ X คือเท่าไหร่ สิบไอ้นี่คือเท่าไหร่ รวมกันทั้งหมดได้หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเข้าใจหรือยัง ตอนนี้รู้เรื่องยังอ่าหลักการเพิ่มเนี่ยจะไม่มีปัญหาอะไรมากมันจะมีปัญหาในเรื่องของกรณีหลักการอะไรครับ หลักการลดอ่าตอนนี้มาดูสอง
การลด
หลักการลด หลักการลด หลักการลดหลักการเขียนเขาเขียนจากไหนฮะน้อยไป
มาก
อ่าน้อยไปมากเขียนจากน้อยไปมาก ตอนนี้สัญลักษณ์ของตัวเลขโรมันที่มันจะเขียนจากน้อยไปหาตัวเลขที่เป็นสัญลักษณ์ตัวเลขโรมันจากน้อยไปมากเนี่ยมันมีแค่สามตัวเท่านั้น ตรงเนี้ย เราจะรู้ได้ว่าทำไมมันมีสามตัวต้องเกิดจากการฝึกเข้าใจไหมฮะการฝึกการทำแบบงัดแล้วทำไปเรื่อยๆมันจะวิเคราะห์ออกว่าอ๋อหลักการลดเนี่ยมันจะมีตัวเลขโรมันที่เขียนข้างหน้า คือจากน้อยไปหามากได้แค่กี่ตัวครับสามตัวสามตัวในที่นี้คืออะไร คือ I X และก็ C สามตัวนี้เท่านั้นที่ใช้หลักการลบ ที่จะเขียนไปอยู่ในสัญลักษณ์ของตัวเลขโรมันที่มีค่ามากเข้าใจไหมเพราะมันเรียงจากน้อยไปหา มากเข้าใจหรือยังครับแค่สามตัวเท่านั้น อย่างเช่นยกตัวอย่างว่า ในหลักการลดอย่างเช่นลดยกตัวอย่างว่า มีสี่สิบ มีสี่มีเก้า แล้วก็มีเก้าสิบแล้วก็มีสี่ร้อย แล้วก็มีเก้าร้อยเท่านั้นแหละในตัวเลขฮินดูฮาอะไรครับฮาราบิกที่เราจะเขียนในรูปของตัวเลขโรอะไรครับโรมันจำไว้เลยใช้หลักการลดเท่านั้น เห็นไหมตรงนี้ได้มาจากไหนได้มาจากการฝึกการทำแบบหัดแล้วคิดวิเคราะห์ให้ได้ เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขฮินดูอาราบิกสี่สิบ สี่ เก้า เก้าสิบ สี่ร้อย เก้าร้อยเราเขียนในรูปของตัวเลขโรอะไรครับโรมันโดยใช้หลักการอะไร การลดเข้าใจหรือยังตอนนี้อ่าเพราะฉะนั้นอย่างเช่นครูเขียนว่าครูยกตัวอย่างว่า หนึ่ง สองจุดหนึ่งจะยกตัวอย่างว่า สองจุดหนึ่ง ก็คือ ตัวเลข ตัวเลขโรมัน นะครับตัวเลขโรมันนะครับตัวเลขโรมันที่อยู่ข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้า นะครับที่อยู่ข้างหน้าอะไรที่อยู่ข้างหน้า x หรือ v มันมีแค่ตัวเดียวคืออะไรครับ คือ i เข้าใจไหมเพราะฉะนั้น i เนี้ยจะเขียนหน้าตัวเลข x กับตัวเลข v เท่านั้น นั่นคือประการที่หนึ่ง เข้าใจนะประการที่สอง ประการที่สองก็คือ สองจุดสอง ตัวเลข ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้า อ่าตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า L หรือ C ได้แก่ ได้แก่ X เพียงตัวเดียวเท่านั้น นะได้แก่ X เพียงตัวเดียวเท่านั้นที่จะเขียนอยู่ข้างหน้า L กับ C นั่นคือ หลักการลดมันมีอยู่แค่สามตัวเท่านั้นที่จะเขียนข้างหน้าของสัญลักษณ์ตัวเลขโรอะไรครับ โรมันอ่า I จะเขียนอยู่ข้างหน้า X หรือ V คือ I เพียงตัวเดียวก็หมายถึงว่าถ้าเขียน I ข้างหน้า X อ่ะยกตัวอย่างเช่น ดูนะฮะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขียนคำว่า ix เปลี่ยนเป็นระบบตัวเลขฮินดูฮาราบิกถูกไหมมันเข้าในรูปของหลักการอะไรครับการลด ถูกไหมจากน้อยไปหามาก i มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ x มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ สิบเพราะนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เก้า เข้าใจหรือยังทีนี้ความหมายของมันก็คืออะไรสิบลบอะไรครับ
สิบลบหนึ่ง
สิบลบหนึ่ง ถูกไหมเพราะ x มีค่าเป็นสิบ i มีค่าเป็นหนึ่งก็คือสิบลบหนึ่งนั่นคือหลักการลดเพราะนั้นถ้าเขียนอย่างนี้ปั๊บเธอตอบได้เลยคือเท่าไหร่ครับเก้าโอเคถ้าครูเขียนว่า IV ล่ะ IV ล่ะ
สี่
อ่า IV ก็มีค่าเป็นสี่ความหมายของมันก็คือห้าลบอะไรครับ ห้าลบหนึ่ง เข้าใจหรือยังเห็นไหม ตามที่ครูบอกเลยมันจะมีตัวเลขฮินดูฮาราบิกแค่ กี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช้หลักการลดเท่านั้น เข้าใจนะแล้วตัวที่จะใช้หลักการลดในระบบตัวเลขโรมัน I X L I นำหน้าอะไรครับ X หรือ V อ่า แล้วก็ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า L หรือ C ได้แก่อะไรครับ X อ่ายกตัวอย่างอย่างเช่น อ่าครูยกตัวอย่างอย่างเช่นครูเขียนว่า เอ็กซ์ แอล ในระบบตัวเลขโรมันมีค่าเท่าไหร่ครับไอ้โทษในระบบตัวเลขฮินดูฮาราบิกมีค่าเท่าไหร่ครับ
สี่
X มีค่าเป็นเท่าไหร่
สี่สิบ สี่สิบ
L มีค่าเป็นเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบก็แสดงว่ามีค่าเป็นเท่ากับ
สี่สิบ
ก็คือห้าลบอะไรครับห้าสิบลบสิบ เข้าใจหรือยังตอนนี้ โอเคไหมเห็นไหม จำหลักการให้ได้ เข้าใจดีขึ้นเยอะยังตอนนี้อ้าวต่อไปครับถ้าครูเขียนอย่างนี้ เอ็กซ์ ซี ล่ะ เอ็กซ์ ซี ล่ะ X มันมีค่าเท่าไหร่
เก้าสิบ
เดี๋ยวครูถามก่อน X มีค่าเท่าไหร่
สิบ
อ่า X มีค่าเท่ากับสิบ C มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยก็หมายความว่าตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบ
เก้าสิบมันก็คือหนึ่งร้อยลบ
สิบ
สิบนั่นเอง ตอนนี้เข้าใจดีขึ้นหรือยังอ้าวตอนนี้อีกตัวหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งหลักการอีกตัวหนึ่งก็คือตัว C หลักการที่ สองจุดสาม อ่า หลักการที่ สองจุดสาม หลักการ สองจุดสาม
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่